สวัสดีครับวันนี้มาพบกับนายฮ้อยต้นนะครับ นายฮ้อยที่ดินนะครับ วันนี้มีที่สวยๆนะครับ วิวเขาที่นิคมห้วยผึ้งนะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นที่นสามนะครับ สิบเอ็ด ไร่นะครับ ที่ดินแนวยาวนะครับ ติดวิวเขานะครับ อันนี้ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจาก โรงพยาบาล ห้วยผึ้งนะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างเจริญนะครับ เป็นที่ติดวิวเขานะครับ ลักษณะก็เป็นที่นานะครับ ข้างหน้าก็ติดคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตก็ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ซื้อที่ดินแถมบ้านหนึ่งหลังนะครับ ก็คือเป็นที่ดิน พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ โครงสร้างบ้านก็จะเป็น ข้างล่างเป็นปูนนะครับ ส่วน ด้านบนเป็นไม้นะครับ ก็ เป็นเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ด้านหลังบ้านก็จะเป็น พื้นที่สระนะครับ ดังที่เห็นในคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะเป็น ถนน ลูกรังนะครับ ยาวจนสุด ปลายของที่ดินนะครับ เป็นที่ติดเขานะครับ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ซึ่งณปัจจุบันก็จะเป็นที่เป็นที่นานะครับของเจ้าของเก่า ที่เขาทำการเกษตรนะครับ ลักษณะของที่ดินก็เป็นที่แปลงยาวเราสามารถแบ่งขายได้นะครับสำหรับคนที่จะซื้อไปเพื่อแบ่งล็อกขายนะครับ ส่วนด้านท้ายของที่นะครับก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับ เจ้าของเก่าเขาได้ทำการปลูกเอาไว้นะครับ ถ้าซื้อแปลงนี้นะครับ ก็จะได้สวนปาล์ม ติดไปด้วยนะครับจำนวน ห้า แถวนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อมาได้นะครับ ส่วนรายละเอียดการขายก็ผมจะแปะไว้ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ